ว้าว เป็นไงฮะ สุดยอด โอ้โห เสียงโคตรดุดัน สวัสดีครับ
สวัสดีครับผม
พบกับ Bumper to Bumper อีกครั้งครับผม วันนี้เราอยู่กันในงานเปิดตัวรถยนต์ Audi Q3 RS นั่นนี่เลย โอ้โหสี เขาเรียกสีอะไรนะ
อันนี้คือ สีเขียวที่มีชื่อด้วยครับพี่อา
ชื่ออะไรฮะ
ไคยาลามี่ Green
อันนี้ท่องมาถูกไหม
ดูปากกายช้าๆไคยาลามี่ Green
ไคยารามิกินนะ
นะครับพูดผิด แต่หน้าพี่อาร์นะฮะ
มันเป็นภาษา มันเป็นชื่อตัวอะไรฮะ
มันเป็นชื่อสนามแข่งนะครับ
โอเคครับ
อยู่ทาง South Africa นะครับหรือว่าแอฟริกาใต้นะครับเป็นไงมีที่มาที่ไปฮะ
ครับผม อ๋อ นะฮะโอ้สีก็ สวยนะ
สวยใช่
สะท้อนแสงมาเลยนะ โอ้โห
คืออย่างนี้ครับท่านผู้ชมครับในวันนี้นะครับต้อนรับเดือนกุมภาเลย Audi เนี่ยเขาเปิดตัวตระกูล
ครับ
Q เนี่ย3รุ่นใหม่เลย แต่วันนี้เราหยิบยกตัว Q3 ที่เป็น RS นะครับ
RS
quattro มานำเสนอแล้วกันเนาะ
ใช่ เพราะว่าคันนี้นะครับเป็นเขาเรียกได้ว่าเป็น
ใช่ครับ
SUV นะ เป็นรูปทรง SUV ที่
ใช่
แรงมากทีเดียว
บางคนบอกว่าตัวนี้เนี่ยเขาเรียกอีกชื่อหนึ่งก็ได้ว่าเป็น sport coupe แล้วกัน
ใช่
มันจะออกไปทางโทนนั้นเนาะ
เพราะว่ามันค่อนข้างสปอร์ตนะลุคเขานะ
ใช่ครับ หลายๆ คนชอบรถที่มี performance แต่ว่าก็ยังอยากได้รถที่ใช้เป็น daily use นะครับขับไปทำงานขับไปเที่ยวบางทีก็มีอารมณ์อยากจะซิ่งบ้างอะไรบ้าง
ใช่ คือ มันผสมความอเนกประสงค์กับความแรงได้อย่างลงตัวมากทีเดียวนะฮะ
ใช่ นะครับเรื่องของ RS เนี่ยมันบอกอยู่แล้วว่าหล่อมาแต่กำเนิดอยู่แล้วนะครับ
ครับ
นอกจากนั้นมีเรื่องของเครื่องยนต์ที่มีความแรงแต่ที่สำคัญครับพี่อาร์ครับ
ฮะ
ราคา
ราคาเท่าไหร่ฮะ
จับต้องได้ครับคราวนี้
เท่าไหร่ฮะ
4,750,000 บาทครับ
โอ้โห
ผมน่าจะพูดตกไปหรือเปล่าฮะ <laughs> เดี๋ยวขึ้นให้ดูเลยดีกว่านะ 4 ล้าน7
นะครับผม 4.7 ล้านนะ ก็มาดูภายนอกกันดีกว่านะว่าเป็นยังไง
ครับผม
ไป โอเคครับ เรามาดูกันที่ภายนอกของ Audi RS Q3 Sportback กันดีกว่านะครับผมเจ้า RS Q3 Sportback คันนี้นะครับ ตกแต่งด้วยชุดแต่งภายนอกในรูปแบบ RS รอบคันเลยนะครับผม สีเขียวสลับสีดำนะครับ สีดำของชุดแต่ง RS เนี่ยเป็น Glossy Black นะครับผมสำหรับ Audi Ring นะครับ และชื่อรุ่นนะครับ จะเป็นสี Glossy Black เช่นกันนะครับ คันนี้นะครับมีหลังคา Panoramic Sunroof เปิดปิดด้วยระบบไฟฟ้า ไฟหน้านะครับเป็นแบบ Matrix LED พร้อม Daytime Running Light แบบ LED เช่นกันนะครับ ระบบเปิดปิดไฟหน้านะครับแบบอัตโนมัตินะครับ ระบบ ปัดน้ำฝนอัตโนมัติเช่นกันครับ เป็น Raining Sensor นะครับผมกระจกมองข้างปรับไฟฟ้านะครับ มีระบบไล่ฝ้าให้ด้วยนะฮะ นอกจากนี้นะครับพวงมาลัยนะครับยังเป็นพวงมาลัย Power แบบ Progressive Steering นะครับล้ออัลลอยขนาด 21 นิ้ว ยางขนาด 225 35 21 นะครับ ระบบเบรกนะครับเป็นระบบเบรกของ RS นะครับพร้อมคาลิเปอร์สีแดงนะครับ คู่หลังก็เป็น เบรก RS พร้อมคาลิเปอร์สีแดงเช่นกันนะครับผม ระบบช่วงล่างเป็นแบบ RS Sport พร้อมระบบท่อไอเสียแบบ RS Sport เช่นกันนะครับ สามารถเลือกโหมดการขับขี่ได้นะครับ โดย Audi Drive Select นะครับผม และนี่คือทั้งหมดของภายนอกแบบคร่าวๆนะเป็นรูปทรงแบบ เขาเรียกว่าอะไรเป็น SUV ที่ เรียกได้ว่า แรง มากทีเดียวนะครับ เดี๋ยวเราไปดูกันดีกว่าว่าเครื่องยนต์ของคันนี้นะฮะใช้เครื่องยนต์อะไรแล้วก็ภายในจะเป็นแบบไหน เดี๋ยวเราให้คุณกายไปอธิบายให้ฟังไปครับ
ในด้านสมรรถนะนะครับ ตัวนี้เนี่ยต้องบอกว่าทาง Audi เนี่ยถ่ายทอดประสบการณ์การขับขี่เสมือนอยู่ในสนามแข่ง ขณะที่บุคลิกของรถใช้งานในชีวิตประจำวันก็ขับสนุกไม่แพ้รถสปอร์ต ด้วยขุมพลังเครื่องยนต์แบบเบนซิน 5 สูบ ให้กำลังสูงสุด 400 แรงม้า แรงบิดสูงสุดของเครื่องยนต์ 480 นิวตันเมตร ที่ 1,950 รอบถึง 5,850 รอบต่อนาที ทำอัตราเร่งที่เหลือหลาย 0-100 กิโลเมตรต่อชั่วโมงในเวลาเพียง 4.5 วินาที ความเร็วสูงสุด 250 กิโลเมตรต่อชั่วโมง ส่งกำลังผ่านเกียร์ S-Tronic 7 จังหวะ ผสมผสานกับระบบขับเคลื่อน 4 ล้ออัจฉริยะ quattro เพิ่มแรงดึงและฉุดกระชากผ่านล้อทั้ง 4 โดยอิสระ ทำให้เสถียรภาพในการขับขี่ยึดเกาะถนนมากยิ่งขึ้น พร้อมเพิ่มประสิทธิภาพการควบคุมรถแบบไดนามิก เสริมสร้างความปลอดภัยมากขึ้น โดยอัตราสิ้นเปลืองเชื้อเพลิงเฉลี่ย 10.8 กิโลเมตรต่อลิตร อีกสิ่งหนึ่งที่จะลืมไม่ได้นะครับ นับว่าถูกใจขาซิ่งไปตามๆกันนะครับ ด้วยเสียงคำรามสุดดุดันของเครื่องยนต์อันเป็นเอกลักษณ์เฉพาะตัวที่เกิดจากการปรับแต่งระบบท่อไอเสียใหม่ ช่วงล่างแบบ RS Sport ถูกตั้งค่าให้มี character ของการขับขี่แบบสปอร์ต
เรามาอยู่กันที่ภายในของ Audi RS Q3 โอ้โห เรียกได้ว่า อลังการมากนะครับ แล้วก็ดู ซิ่งมากทีเดียวนะครับซิ่งมากทีเดียว เรามาเริ่มจากพวงมาลัยดีกว่า พวงมาลัยเป็นรูปทรง D shape นะครับ หุ้มหนัง Alcantara นะ นิ่มมือมากเลยนะฮะนะ แล้วก็ตรงนี้ก็เป็นหนัง Alcantara เช่นกันนะครับ ระหว่างบริเวณคอนโซลตัดกับลายคาร์บอนนะครับ ลายคาร์บอน Kevlar นะครับ ตรงนี้เนาะ ส่วนเบาะนั่งนะครับ เป็นทรง bucket seat นะเป็นหนัง Nappa นะครับ เป็นหนัง Nappa นะ แล้วก็มี มี Paddle Shift ให้นะหน้าจอนี้กี่นิ้วนะฮะคุณกาย
12.3 ครับผม
12.3 แล้วตรงนี้นะฮะ
10 นิ้วครับผม
โอ้โห นี่เป็นไงฮะ ก็เรียกได้ว่า
ใหญ่จุใจฮะเรียกว่าสะใจกันไปเลยฮะ
โอ้ นะ แล้วดูแบบดูการออกแบบเขาดิมันเหมือนจานอวกาศนะ
ใช่ ใช่
โอ้โห
คือความน่าสนใจของ
เออ
Q3 นี่ครับนอกจากความที่เป็นทรง
ครับ
SUV แล้วพี่อาร์ตคือเรื่องของความนั่งสบาย
ครับ
นะครับ นั่งทางไกลก็ดีนะครับ
นี่
โดยเฉพาะเรื่องของสัมภาระนะก็ยอดเยี่ยม
ครับ
แต่สิ่งที่สำคัญก็คือตัวนี้ด้วยความที่เขาเป็น RS ครับพี่อาร์ตหลายจุดมันก็จะมีเรื่องของโลโก้
ครับ
RS ใส่เข้าไปถูกไหม
น่าเพราะว่าด้านในเนี่ยมันเป็นเขาตกแต่งในรูปแบบของชุดแต่ง RS มาเหมือนกันนะครับ
ใช่ครับ
ดูสังเกตที่พวงมาลัยนะครับ จะมีโลโก้ RS อยู่นะครับผม และนี่ฮะ
ไอ้ยา
มีลูกเล่นมีลูกเล่นนะครับ
เขาเรียกว่าคลิปแดงฮะเข็มขัดนิรภัยตัวนี้นะ
มีคลิปแดง นะครับ
ว่าเขาบอกว่าเป็นรถซิ่งก็ต้องเป็นสีแดงถูกไหม
ใช่ครับผม แล้วก็นอกจากนั้นก็จะมีพรมที่ให้มา
เป็น RS เลยใช่ครับผม
จะเป็น RS เช่นกัน นะครับผม พวงมาลัยผมชอบอ่ะคุณกาย ผมยังติดใจพวงมาลัยมากเลย
เหมือนรถแข่งเลยฮะ
มันจับแบบนุ่มมือถนัดมือแล้วมันไม่ลื่นนะหนังอาคันทาร่าเนี่ยนะ
ใช่ คือเขาพยายามใส่ความดิบนะ แบบรถแข่งนะ แบบมอเตอร์สปอร์ตเข้าไปแต่อีกสิ่งหนึ่งที่ยังอยู่ก็คือความสะดวกสบายนะครับ
ครับ ครับ
แล้วก็เรื่องของเทคโนโลยีนะครับ ไม่ว่าจะเป็นระบบ infotainment ต่างๆก็ใส่มาเต็มพิกัดนะครับ
ครับ
โดยเฉพาะเครื่องเสียงด้วยพี่อาร์ต
นะ
เขาบอกว่าตัวนี้ใส่ลำโพงอ่ะแบบว่าไม่กักเลย
ยังไงฮะ
full แบบเสียงแบบ3มิติ
โอ้โห
บอโบเฟนไหมเห็นไหม
นะ
ภาษาอังกฤษถ้าผมอ่านไม่ชัดผมจะพูดเลยครับบอโบเฟน
ภาษาได้เป๊ะนะ <laughs> พูดเร็วๆนะฮะ
ใช่ครับ15ตำแหน่งเลยฮะ ใช่ แล้วก็มีเรื่องของ panoramic ด้วยเห็นไหมเรารู้สึกแบบนั่งแล้วไม่อึดอัดเนี่ยโปร่งโล่งสบายมากในห้องโดยสารนะฮะ
นี่ เขาบอกว่าใหญ่ที่สุดแล้ว
ใหญ่ที่สุดแล้วฮะ
ใหญ่ที่สุดแล้วนะครับผม ส่วนเบาะคู่หน้านอกจากจะเป็นทรง bucket seat แล้วเนี่ยยังปรับไฟฟ้าด้วยนะ
ใช่
นะเบาะคู่หลังเป็นยังไงฮะคุณกาย
ในส่วนด้านหลังเองนะครับ ก็นั่งสบายนะครับ ไม่มีเรียกว่าไม่มี ปัญหาอะไรเลยดีกว่า ผมใช้คำว่านี้นะ เพราะว่าอะไรหลาย ๆครั้งที่ได้นั่งรถยุโรปเนี่ย
ครับ
นั่งเบาะหลังเนี่ยบางทีมันก็อาจจะแบบไม่นุ่ม
อือหือ
ไม่กระชับนะ หรือว่าหาที่วางมือวางหัวไม่ได้นะครับ
ครับ
แต่เจ้าคนนี้ต้องบอกว่า โอ้โห นั่งสบายมากจริง ๆ ครับ โดยเฉพาะพื้นที่ของ headroom แล้วก็ legroom นี่ ต่อให้มี character นะครับ ความเป็น RS ก็จริงนะ
ครับ
แต่ความสะดวกสบายแบบ SUV นี่เขามีอยู่ครบทุกกระเบียดนิ้วเลยพี่อาร์ต
มาอยู่กันที่ด้านหลังครับผมดูผมตัวใหญ่ๆสองคนนั่งเนี่ย อันนี้เมื่อกี้ผมปรับเบาะไว้แล้วนะ ดูที่ ตรงระหว่างเข่ากับเบาะหน้าเนี่ยนะ มันยังมีพื้นที่โล่งอยู่ด้วยความใหญ่ด้วยแหละด้วยความกว้างแล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็คือด้วยการดีไซน์ของด้านหลังของตัวเบาะคู่หน้าเนี่ยเขามีการดีไซน์เห็นปะตรงเนี้ยเว้ารับเข่าไว้พอดีเลยนะฮะ ถ้ามีคนตัวสูงกว่านี้ก็ยังได้มีเนื้อที่เหลืออยู่นะครับส่วนพื้นที่เหนือศีรษะก็ยังได้อยู่นะครับยังมีเหลืออยู่นิดนึงนะฮะเหลืออยู่นิดนึง
อืม
มาดูที่ฟังก์ชันของเบาะด้านหลังนะครับเบาะด้านหลังเนี่ยสามารถ เดินหน้าถอยหลังได้ นี่ครับ เดินหน้าถอยหลังได้ แล้วก็
พนักพิงปรับได้
พนักพิงปรับได้กี่ระดับนะ
ก็มี 3ระดับทำได้อยู่แล้วครับผม
3 ระดับ นะครับผมแล้วก็
แล้วก็ปรับพับได้ด้วย
พับได้ประมาณ20 40 ประมาณนี้นะครับ
อืม ใช่
แล้วก็มีที่เท้าแขนตรงกลางนี่พร้อมที่วางแก้ว
แต่ว่าเขาไม่ได้มีปุ่ม command อะไรตรงนี้ได้นะ เป็นที่วางแก้วอย่างเดียวพี่อาร์ต
ไม่มี มีแอร์ด้านหลังนะครับ มีแอร์ด้านหลัง
แต่ไม่มี
ที่
USB ด้านหลัง
ไม่มี USB ด้านหลังว่ะ
หรือเปล่า เดี๋ยวนี่อยู่นี่ครับพี่
มีไหมมีไหม มี USB ด้านหลัง
อ๋อ มันต้องก้มต่ำหน่อยฮะ
ครับ เอาไว้เสียบด้านหลัง
มี USB 2 รูด้วย
ครับ
แล้วมีไฟ 12 โวลต์อยู่ตรงนี้ด้วย
ครับผมแล้วก็มีที่วางของตรงนี้ด้วยเนี่ย ตรงนี้ชอบมากเลย
ใช่
ตรงนี้เนี่ยเอาไว้วางมือถือ นะฮะนี่ไงผมชอบมากฝั่งนู้นมีป่ะที่วางมือถือเนี่ย เฮ้ยเจ๋งอะตรงนี้ชอบดีไซน์เจ๋งดี
อ๋อ แผงประตูเขามี ambient ด้วยนะพี่อาร์ต
ใช่รอบคันแหละมี ambient light นะครับผมนะ
ครับผม
โอ้โหสวยงามนะ ผมชอบมากเลยนะคุณกาย
ก็โดยรวมผมว่ามันก็นั่งแล้ว มันก็ไม่อึดอัดนะฮะ
มันไปนั่งสบายนะ
ต่อให้บางคนอาจจะมีคอมเมนต์ว่า เอ๊ะ ตัวเบาะคู่หน้าใหญ่ๆแบบเนี้ย
ครับ
เบาะสปอร์ตแบบเนี้ยมันอาจจะบังทัศนวิสัยของคนนั่งหลังใช่ไหม
เออ ไม่บังนะ
สำหรับเราเราตัวสูงเกิน 175 ไง
เออ
มันก็สามารถโปร่ง แต่ถ้าคนตัวเล็กๆ ประมาณ 170 อะไรเงี้ย ลงมานั่งเขาอาจจะมองว่าแบบเบาะข้างหน้ามันบังเขาหรือเปล่าอะไรอย่างนี้นะ
อ๋อมันอ๋อมันบัง อ๋อ
แต่ส่วนใหญ่เชื่อไหมว่ารถรุ่นนี้ซื้อไปไม่ค่อยนั่งหรอก
มันนั่งแต่ข้างหน้านั่นแหละ
คนซื้อ RS เนี่ยขับเองทุกราย
อยากขับนะ เพราะมันขับมันมากนะฮะ
ครับผมส่วนใหญ่ไม่ค่อยมาวิจารณ์ด้านหลังอะ
ใช่ครับมันขับมันมากจริงๆนะฮะ
ใช่ครับ เราไปดูอีกหนึ่งฟังก์ชันที่น่าสนใจฮะเรื่องของที่เก็บสัมภาระด้านท้ายจากการพับเบาะกันดีกว่าพี่อาร์ต
ยังไงฮะ โอเค ครับผม
ครับผม
มาอยู่ที่ด้านหลังนะครับผม
ใช่ครับผม
โอ้โห
ผมต้องบอกว่าโลโก้ RSQ3 เนี่ย ขับบนท้องถนนใครก็ต้องมองฮะ
แล้วมันเท่มากนะเพราะว่าอะไรรู้ป่ะเพราะว่ามันเป็นไอ้นี่ด้วย
ใช่ครับผม
Black Gloss ด้วยนะ แล้วก็พร้อมกับโลโก้ผมชอบมากเลยนะแล้วไฟท้ายนี่สวยทีเดียวเป็น LED
คือใจผมอยากจะได้ทะเบียนอย่างนี้ไปเลยนะฮะ ใส่ไปขับดูเท่ๆดี
ไม่
เรามาลองอีกหนึ่งฟังก์ชันนะฮะที่อำนวยความสะดวกในการเปิดปิดด้านท้ายฮะพี่อาร์ตสาธิตนิดนึงฮะ
ครับ ครับผม ก็มันมีระบบเซ็นเซอร์ไอ้คลิกตรงเนี้ยฮะคลิกด้านท้ายเวลาเราถือของมาอย่างเงี้ย
ครับ
เอาเท้าอยู่ตรงกลางนะอยู่ตรงกลางแปะไว้ตรงกลางนะ
โอ้โห ด้านหลังนี่ก็พื้นที่ใหญ่โตฮะ ถุงกอล์ฟใส่ได้ไหมพี่
ได้ที
ถ้าใส่ไม่พอเราก็พับเบาะเรียบได้เลยถูกไหม
ใช่สามารถพับได้เลย
ใช่ ก็มีฟังอะไรให้เล่นบ้างเดี๋ยวดูสิ นี่ก็เป็น
มีแบตเตอรี่
แบตเตอรี่อยู่ตรงนี้นะฮะ
แล้วก็ที่เติมลมเดี๋ยวนี้รถสมัยใหม่ให้แต่อย่างนี้มาแล้วนะฮะ
ใช่ครับ เป็นตัวปั๊มเนาะ
ใช่
ไม่มีล้ออะไรละ
มาก็มีเครื่องมือมาให้
ชุดซ่อมให้
ซ่อม อะไรอ่ะ
อันนี้ก็เป็นตะข่ายพี่ กันของตกไง
การของตกนะ
ใช่ครับผม รถสไตล์เนี้ย
มันจะชอบ
จะประสบปัญหาตรงนี้มันจะเป็นรอย
ใช่ถ้ามันเป็นพลาสติก
ใช่ใช่
ถ้าเป็นพลาสติกสีดำนะ ขูดปับปับปับแป๊บเดียว
หลายคนจะสมมติคุณแบกอะไรมาคุณก็จะวางตรงนี้ก่อนไง
นะเป็นรอย ใช่ถ
ก่อนที่จะดันมันเข้าไปถูกูไหม
กต้อง
เฮ้ย แต่ก็ระยะดี คือเราไม่ต้องก้มไง
ครับ
ลองสมมุติถ้ามีของนึกออกไหมเราก็หยิบได้เลย
ก็ ใช
บาง่คันถ้ามันเตี้ยไปเนี่ยมันต้องก้มใช่ไหม
ต้องก้มหน่อยใช่อันนี้สูงกำลังดี
สูงกำลังพอดีเลย
นะเดี๋ยวเราผมไปพับเบาะให้ดูว่าด้านหลังมันจะกว้างขนาดไหนถ้าเราพับไปแล้วนะฮะ
ครับ คือดึงเชือกทีเดียวเบาะมันพับเลย
ใช่ ถูกต้อง
แต่ว่าจะต้องมีการ ตกแต่งตำแหน่งที่นั่งกันสักเล็กน้อย ถ้าคุณจะให้มันพับแบบแฟลตเรียบนะฮะ นี่ก็จะเรียบประมาณนี้
ประมาณนี้ เห็นไหม โอ้โห เนี่ยยัดอะไร ใหญ่ๆยาวๆเข้าไปได้เลย
ใช่ก็ซื้อโซฟาไปอีเกียเตียงนอนใส่เข้าไปได้
นะฮะ ได้ แกะ ไอ้นี่ออกมา
สะดวกสบายฮะในราคา4 ล้านกว่าพี่อาร์ตมันทำประโยชน์ได้มากกว่าขับซิ่งบนถนนด้วยนะ
ใช่ โอ้ผมชอบว่ะผมชอบมากนะ มันคือเขามีชุดแต่งมาให้เลยไงสำหรับรุ่น RS เนี่ยผม
มีอีกหนึ่งระบบนะฮะสั่งปิดโดยใช้เสียงได้ด้วยฮะ
ยังไงฮะ
อาร์ตปิดหน่อย
อาร์ตปิดหน่อย โอ้อาร์ตปิดหน่อยฮะที่จริงอ่ะมันเตะ
ปิดเร็วปิดเร็ว
ที่จริงมันเตะได้นะ
เห็นไหมเจ๋งว่าระบบเตะอีก
ที่จริงมันเตะให้ปิดได้นะแต่พอดี
โอ้
ผมเตะไม่เจอ ผมเตะไม่เจอแต่เปิดเจอนะนี่นะ ปิด ปิดแล้วปิดไม่เจอนะฮะเราหาไม่เจอ
เอาอย่างนี้อีกหนึ่งจุดนะฮะที่ไหนๆก็มาแล้วเจ้าตัวนี้เขาคุยเรื่องเสียงคำรามที่มาจากท่อของ
ครับ อ๋อ
RS มันมีเอกลักษณ์นะพี่อาร์ตขอสักทีขอฟังหน่อย
ใช่ใช่ ใช่ใช่ใช่ ขอฟังสักทีนะ ครับ ว้าว เป็นไงฮะ สุดยอด โอ้โห เสียงโคตรดุดัน เรียบร้อยแล้วครับผมกับ Audi Q3 RS คันนี้ครับผม
วันนี้เราก็มาชมคันจริงนะครับก็ในวันเปิดตัวพอดีเลย
ครับผม ครับ
นะครับสิ่งที่เราอยากจะรู้ในวันนี้คือราคาเท่าไหร่นะฮะไขข้อสงสัยกันเป็นที่เรียบร้อยนะครับ
ครับ ครับผม
4,750,000 บาทนะ
ครับผม
ที่สำคัญเรามีข้อมูลจากทาง Audi ประเทศไทยมาฝากด้วยนะครับรถล็อตแรกเนี่ยมาแล้ว
ครับ โอ้ว้าว
เป็นยังไงเล่าเขาจะมาเนี่ยภายในพฤษภาคมนี้เองไม่กี่เดือนนะถ้าคุณสั่งจองวันนี้
ครับ สั่งก็ได้เลย
ใช่ครับผมก็ไม่นาน
ครับผม
นะครับรับไปเลยเนี่ยเขียวๆแบบนี้
โอ้โหเขาไม่ได้มี
อย่าให้ทวนชื่อสีนะ
เขาไม่ได้มีแต่สีเขียวนะ
ไปดูต้นคลิปเอา
เขาไม่ได้มีแต่สีเขียวนะเขามีสีอื่นด้วยนะ
มีหลายสีครับให้เลือก
มีหลายสีนะครับสำหรับชุดแต่ง RS นะครับสำหรับรุ่น RS ดีกว่าไม่ใช่ชุดแต่ง RS สำหรับรุ่น RS นะครับถ้า ใครชอบนะครับสไตล์ RS สไตล์ชุดแต่ง RS ของ
ครับผม
Audi นะครับผมว่าคันนี้ มันตอบโจทย์นะมันตอบโจทย์สำหรับคนที่ต้องการความอเนกประสงค์และต้องการความแรง ในขณะเดียวกันด้วยนะครับผม
ครับผม
นะไหนๆก็ซื้อแล้วผมว่า สี ที่เป็นสีขายเป็นสีขายของเขาไปเลย
เขียวไปเลย เพราะว่าสีอื่นผมดูแคตตาล็อกแล้ว
ใช่มันธรรมดานะฮะ
ทั่วไปทั่วไป
ไหนๆจะเอาให้เด่น
ใช่
เด่นไปเลยนะครับเอาให้สุดนะครับผมว่าสีนี้สวยลงตัวสุดแล้วนะครับมันตัดกับสีดำที่เขาให้มานะครับ
อืม อีกหนึ่งเรื่องครับที่ผมมักจะให้พี่อาร์ตพูดถึงเสมอเป็นยังไงบ้างสำหรับวันนี้
ฮะ
Audi ประเทศไทยคุณมาซื้อที่โชว์รูมอย่างเงี้ยตรงเลียบทางด่วนเนี่ย
ครับ
แถวทาวน์อินทาวน์เนี่ย
ครับ
เรื่อง service
ผมไม่ต้องห่วงแล้วนะครับไม่ต้องห่วงแล้วในทุกวันนี้นะฮะ
อืม
Audi ประเทศไทยเขาได้เข้ามาทำอย่างจริงจังแล้วนะครับทำตลาดอย่างจริงจังเรียกได้ว่ามีความน่าเชื่อถือเชื่อมั่นอะไรทุกอย่างมีพร้อมนะครับมีพร้อม
ครับ
service ดีนะครับแล้วก็ไม่รอนานแล้วนะครับผม
ก็เหมือนแบรนด์รถหรูทั่วไปแล้ว
ใช่
ไม่ต้องห่วงอะไรโชว์รูมมีให้เห็น
ไม่ต้องห่วงอะไรแล้วฮะไม่ต้องห่วงอะไรแล้วฮะนะครับผมสบายใจได้นะครับกับ
ครับ
Audi นะครับผม
ฝากไว้อีกหนึ่งรุ่นครับ
ครับ
Audi Q3 RS คันนี้นะครับแล้วก็อย่าลืมนะครับผู้สนับสนุนหลักอย่างเป็นทางการของเรา Car Buddy ครับผม
Q3 RS ครับผม ครับ ครับผม by GPI ด้วยนะ
แล้วก็ อย่าลืมครับ กดไลค์กด Subscribe นะฮะให้ทาง
ครับให้กับ Bumper to Bumper
Bumper to Bumper นะฮะช่วงนี้อาทิตย์ที่ผ่านมาเนี่ยมีรถหลายรุ่นเปิดตัวเยอะนิดนึงนะฮะเรามักจะมีคลิปใหม่มาฝากตลอดเลยช่วงนี้นะจะเด้งตลอดนะครับ
ครับ ผมกำลังคิดอยู่ไว้เพื่อนๆ <laughs> อยากจะเอาคันเนี้ย <laughs> ผมอยากจะเอาคันเนี้ย <laughs> เอาไปซัดเล่นซะหน่อย <laughs> เดี๋ยวถ้ามีโอกาสเดี๋ยวเราไปตะล่อมผู้บริหารเขาก่อนเดี๋ยวเราจะยืมเจ้าคัน่นี้นะ
ใช
ไปซัดเล่นนะก็ไปกันก่อนนะฮะเดี๋ยวเจอกันใหม่ในคลิปหน้ากับ
ครับผม
Bumper to Bumper สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
กดไลค์กับ Subscribe ด้วยนะ ไปแล้วครับ